สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพอร์ชจะมาแกะอะไรคะ
ของฝัน
อ้าวแกะเลย ตัวอะไรอะคะ
คิตตี้
คิตตี้ คิตตี้มีอะไรอีกลูก เอาไว้ทำอะไรอะ
ไปเป่า
เป่าเหรอ มันคืออะไรคะ
พัดลม
โอ้โห หนูรู้แล้วเหรอว่ามันคือพัดลม พัดลมคิตตี้เหรอ แล้วหนูจะใช้เป็นไหมอะ
เป็น
เป็นเหรอ
อืม
ไหนแกะ ไหนแกะออกมาดูซิ มันเป็นแบบไหนเอ่ย ติ๊กตอก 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 แต่แน่นโอ้โห เป็นพัดลมคิตตี้สีชมพู ไหนเปิดดูซิ เปิดตรงไหน เอากดเข้าไปตรงนั้นเลยลูก เย็นไหม <laughs> ชอบปะ
ใช่
อืม โอ้ เร่งได้ด้วย